โชคลาภเงินทองมั่งมี ร่ำรวยการงานก้าวหน้า ต้องมีเหรียญเต่ารุ่นปลดหนี้สุขใจ ของหลวงปู่สุข ยโสธโร เกจิแห่งแดนอีสาน วัดแสนสุขสันติธรรม วัตถุประสงค์ เพื่อสมทบทุนสร้างหอระฆังของวัดแสนสุขสันติธรรม ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งพระ ได้ทั้งพระ ได้ทั้งบุญ